ฉากเปิดของ Godzilla แสงวาบปริศนาที่ทำลายเรือหาปลา คุณคิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการหรือเปล่า ความจริงก็คือ ฉากนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริง นี่คือเหตุการณ์เรือ Lucky Dragon หมายเลขห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ลูกเรือ ลูกเรือ และปลาบนเรือประมงลำนี้ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสี จากการทดลองระเบิดไฮโดรเจนคาสเซิลบราโวของอเมริกา เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวและความโกรธแค้นไปทั่วญี่ปุ่น โดยเฉพาะหลังจากการเสียชีวิตของพนักงานวิทยุบนเรือ มันคือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริง มันทรงพลังถึงขนาดที่ว่าในบทหนังดั้งเดิมเนี่ยฉากเปิดเรื่องจะน่ากลัวและตรงไปตรงมากับเหตุการณ์นี้ยิ่งกว่าที่เราเห็นอีกนะครับ โดยในบทดั้งเดิมจะเปิดเรื่องด้วยภาพของเรือที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสี และลอยกลับเข้าฝั่งอย่างน่าสยดสยอง โดยที่ลูกเรือทั้งหมดนั้นหายสาบสูญไป Godzilla จึงไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดในจินตนาการ แต่มันคือภาพสะท้อนของความหวาดกลัวนิวเคลียร์ที่จับต้องได้ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากบาดแผลที่แท้จริงของคนทั้งชาติ